สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Milady Ruyi นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวคุณน้องคนนี้ค่ะ DRMTLGY นะคะ Universal Tinted Moisturizer SPF 46 นะคะ ตัวนี้นะคะคุณน้องเขาเป็นกันแดดจากค่าย DRMTLGY นะคะ ซึ่งเป็นค่ายจากทางฝรั่งนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยได้รับความนิยมมากนะคะ ในเมืองนอก ตัวนี้มาจากอเมริกานะคะ Made in USA นี่นะคะตรงนี้ แล้วก็หลังเปิดใช้นะคะ ดิฉันไม่แน่ใจว่าอยู่ได้กี่เดือนนะคะ แต่ว่าอย่างที่เคยบอกกันเสมอว่ากันแดดควรใช้ให้หมดภายใน 6 เดือนนะคะ เนื่องจากว่าหลังจากที่เปิดแล้วอ่ะสารกันแดดอะค่ะ จะค่อยๆเสื่อมลงเรื่อยๆนะคะตัวนี้นะคะ ดิฉันจะให้ดูก่อนว่าที่หน้าตอนนี้คุณอาจจะเห็นว่าหน้าดิฉันแดงนิดนึงนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ PM หนักมากนะคะ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะ on air เมื่อไหร่ รู้แต่ว่าตอนนี้คือเป็นช่วงที่ PM หนักมาก เพราะว่าอยู่ตอนช่วงกลางเดือนมีนานะคะ ทีนี้ดิฉันใช้กันแดดตัวนี้มาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ ตั้งแต่ตอนช่วงประมาณเนี่ย October นะคะ คือได้มาตอน October แล้วทีนี้ก็เหมือนไปใช้ตัวอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็จะด้วยความที่มันมีสีอะค่ะ ดิฉันก็เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าดิฉันอมลูกอมแล้วก็แบบพูดติดขัดนิดนึงต้องขออภัยด้วยนะคะ เนื่องจากว่าคอเจอฝุ่นคือไม่ไหวแล้วนะคะ มาดูเนื้อกันนิดนึงนะคะ นี่ อุ๊ปส์ เนื้อนะคะก็จะมีความเป็นเหมือนคล้ายๆเจลโลชั่นนิดนึงนะคะ เวลาเกลี่ยไปก็จะมีความเป็นน้ำๆเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นสี แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่า finish จะเป็น glow นะคะ คือจะมีความ glow อยู่นิดนึงนั่นแหละ นี่ อันนี้เนื้อสัมผัสนะคะ เห็นไหม พอเกลี่ยปุ๊บอะมันจะมีความแบบเงาขึ้นมาเลยรู้สึกว่าจะเป็นไฮบริดนะคะ คือมี zinc oxide แล้วก็มี octinoxate นะคะ เป็นตัวกันแดดให้นั่นเองนะคะ แล้วก็ในนี้ให้ดูส่วนผสมกันนิดนึงนะคะ นี่ ดูยากนิดหน่อยนะคะ ประมาณนี้ ตัวนี้นะคะเขาบอกว่าในส่วนผสมเนี่ยมีไนอาซินามายนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบเนาะ แล้วก็ในเรื่องของการกระจ่างใสเล็กน้อย แต่ดิฉันว่าเขาใส่มาเพื่อช่วยลดการอักเสบมากกว่านะคะ แล้วก็เป็นพวกสารกันแดดแล้วนะคะ ตัวให้ความชุ่มชื้นเนี่ยมีตัวโซเดียมไฮยาลูโรเนตนะคะ ตัวนี้จะช่วยให้ความชุ่มชื้นเนาะ แล้วก็โทโคฟีริลอะซิเตตนะคะ ให้ความชุ่มชื้นเหมือนกันเป็น antioxidant ได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีตัว Coconut Ether นะคะ ตัวนี้มี dimethicone นะคะ บอกก่อนเลย แล้วก็ตัวนี้มี iron oxide เนาะ น่าจะช่วยในเรื่องของสีนะคะ นั่นแหละ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกสูตรส่วนผสมของเขาแล้วนะคะ ที่ฟอร์มตัวเนื้อตัวนี้ขึ้นมานะคะ เท่าที่ลองใช้นะคะ จะบอกว่าที่หน้าตอนนี้ก็คือทาอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าดิฉันจะไม่ได้ทาให้ดูวันนี้ เนื่องจากว่า มันเป็นหนึ่งในข้อที่ดิฉันแอบดอกจันไว้เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้หลังจากที่เราเกลี่ยไปใช่ไหมคะ เราต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งที่จะให้น้องเขาเซตตัว สักพักที่ดิฉันหมายถึงเนี่ยอาจจะมีประมาณแบบ 15 นาทีเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเกลี่ยไปตอนแรกอะ่ะ มันจะยังให้ความมันให้ความ glow อยู่ คือในเนี้ยไม่มีน้ำมันนะคะ แต่ มัน glow เนี่ยมัน glow แบบนี้เลยนะคะ มันก็จะให้ feeling ความผิวดี ผิวสุขภาพดี ฉ่ำน้ำนะคะ แนะนำว่าถ้าคนที่มีผิวมันน่ะ ใช้ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเขา ปิดผิวได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวเนี้ยไม่เซ็ตตัว matte ไม่เซ็ตตัวแห้งแต่อย่างใดนะคะ คุณจะยังคงเห็นความมันอยู่บนนี้ อันนี้หลังจากที่ฉันลองมาประมาณ 15 นาทีแล้วนะคะ นี่คือแบบที่เซ็ตตัวแล้ว เนื้อ texture เขาอะค่ะ หลังจากที่เกลี่ยไปปุ๊บอะมันมีความเย็นเลย แล้วก็ทำให้ผิวรู้สึกเย็นขึ้น โดยที่ไม่ใช่เมนทอลด้วยนะ เพราะว่าในนี้เท่าที่สังเกตดูแล้วไม่มีเมนทอลนะคะ แต่ในเรื่องของสีเนี่ยดิฉันแอบให้เป็นข้อเสียละกัน เพราะเนื่องจากว่าสีอะในบางวันเรามีความรู้สึกว่ามันเข้มไป ซึ่งอันเนี้ยเราแอบรู้สึกว่าพอมันอยู่บนหน้าเราแล้วค่ะ มันมีความ drop ขึ้นนิดนึงนะคะ มันเลยคนที่ขาวกว่าเราอะถ้ามาใช้อะอาจจะมีความรู้สึกว่า เอ๊ะ ใช้ไปแล้วหน้าดำหรือเปล่า หน้าหมองหรือเปล่าได้นะคะ แต่สำหรับเราอันเนี้ยถามว่าหมองไหม นิดนึงแล้วกันนะคะ บอกเลยว่ามีหมองนิดนึงเพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะเลือกใช้กันแดดตัวเนี้ย คิดว่าถ้าขาวกว่าดิฉัน น่าจะ ไปใช้ตัวอื่นน่าจะดีกว่า ถ้าจะหวังเรื่องสีนะคะ ส่วนคนที่ผิวเข้มกว่าก็โอเค คิดว่าได้อยู่นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสีเดียวนะคะ คือเขาบอกว่าเป็น universal tinted เลยนะคะ คือก็จะไม่มีเบอร์แล้ว มีแค่ตัวนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ก็เลย แอบเป็นข้อเสีย1ตัว แล้วก็ข้อเสียที่2เนี่ย ดิฉันคิดว่ามันเป็นในเรื่องของการระยะเวลาในการรอการเซตตัวของน้องเขานะคะ ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอะกว่าที่น้องเขาจะมีความรู้สึกเซตตัวแล้วแบบไม่รู้สึกลื่นๆบนผิวค่ะ แต่ยังคงมีความ glow อยู่ อันนี้ที่ฉันแตะหน้าให้ดูก็คือ มันก็ไม่ได้มีความหนึบมากนะ แต่มันจะมีความ หยุยขึ้นนิดนึงอะแบบหยึงอย่างเงี้ยแบบดึงดึงอย่างเงี้ยมีความ sticky เล็กน้อยนะคะ แต่ว่าไม่ได้เหนียวแบบนั้น ใครที่ชอบผิว glow แล้วก็ผิวไม่ได้มีปัญหามากอะลงตัวนี้แทนรองพื้น แล้วก็แทนตัวมอยส์เจอไรเซอร์ที่เป็นครีมปิดผิวอะค่ะ แทนได้เลย ทีนี้ตัวนี้เนี่ยในเรื่องของประสิทธิภาพในการกันแดดนะคะ ดิฉันขอบอกเลยว่า ตามแบรนด์เขานะ ตามมาตรฐานของแบรนด์เนี่ยใช้ได้มากๆนะคะ มีมาตรฐานสูง มาก เพราะว่าคุณหมอหลายท่านเนี่ยก็คือแนะนำมาดิฉันตามมาจากดร. Dre นะคะ ตัวนี้คือเป็น favorite ของเขาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณหมอยังเลือกใช้เนี่ยก็เรื่องประสิทธิภาพเนี่ยหายห่วงนะคะ แต่ในเรื่องของการ test กันแดด ข้างนอกแสงแดดเนี่ยดิฉันไม่ได้ test มาให้นะคะ เนื่องจากว่าใบหน้าดิฉันมีสภาพผิวแห้งขาดน้ำเป็น rosacea eczema ต้องหลีกเลี่ยงแดดอยู่แล้วนะคะ อันนี้ให้ดู finish ของน้องเขานิดนึงนะคะ นี่เห็นปะว่าอันเนี้ยเริ่มจะเซตตัวแล้วนะคะ เพราะว่าผ่านมาประมาณ 10 นาทีได้แล้วนะคะ ที่พูดไป นี่ มันก็จะยังมีความเงาอยู่นะคะ ดิฉันจะลองแตะเห็นปะว่ามันจะมีความหนึบนิดนิดนิดเดียวเลยนะคะ แต่ว่ามันก็เนี่ยไม่ได้แบบมันมีความมันอะไรใดๆไม่มีนะคะ แล้วก็จากที่เห็นเนี่ยก็คือสังเกตได้ว่าสีอ่ะมันเข้มขึ้นเลยเห็นปะเนี่ยถ้าเทียบก็คือชัดเลยนะคะว่า มันมีความเข้มขึ้นจากตอนแรกที่เราเกลี่ยไปที่เราเพิ่งลงไปอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ดูเรื่องสีดีๆนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณชอบแบบแทนๆแบบ อะไรอย่างเงี้ย ก็คิดว่าน่าจะไปได้อยู่นะคะ ตัวเนี้ยเขาบอกว่าใช้ได้ตั้งแต่เด็กที่มีอายุ 6 เดือนขึ้นไปนะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ หาซื้อยากนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะเลือกกันแดดอะเราแอบมองว่าถ้ามันหาซื้อยากอะค่ะ ลองไปใช้ตัวอื่นดูก็ได้ ยกเว้นว่าคุณอยากจะลองจริงๆนะคะ ถ้าอยากลองจริงๆก็ลองตัวนี้ก็ได้นะคะ เป็นหนึ่งในกันแดดที่ถ้าชอบหน้าโกลว์หน้าฉ่ำเราแนะนำมากๆนะคะ ตัวนี้ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนะคะ วันนี้น่าจบรีวิวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Milady Ruyi ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย